จ้ะเก็บมะม่วงต่อจ้ะมาชมกัน เจ้าของสวนโคราชมาเองเลยมาลุยถึงบ้านพลเมืองเลย
ห้า
บ้านเกิดจ้ะอยู่นี่ สวนแคนตาลูปอยู่โคราช สวนมะม่วงอยู่ปั่นพ้นเมืองบ่ <laughs> โอ้
เมลอนเมลอนอยู่โคราช
เออเมลอนน่ะเมลอนมันตัวลูกใหญ่ๆเหรอ ปีนี้ปลูกอยู่เพื่อก่อน
โบ พักก่อนวันนี้ทำปุ๋ยมูลไส้เดือนอยู่
เออเจ้าของมูลไส้เดือนยี่ห้ออะไรนะคะ
ปาชาติฟาร์มซันเดย์ฟาร์ม
อ๋อซันเดย์ฟาร์ม <laughs> นี่แหละเจ้าของซันเดย์ฟาร์มจ้ะนี่เนี่ย ขายทั้งหน่อไม้อัดปี๊บจ้ะทั้งหน่อไม้โอ้หน่อไม้เป็นแซ่บอ่อนดีคักดีจ้ะเนี่ย เฮ็ดทุกอย่างจ้ะ ขอให้ได้เป็นเงินเพิ่นขยันกันนะ
อย่างที่ได้ตังค์
เออเพิ่นขยันกัน ทุกอย่างไม่ปล่อยเวลาให้เสียไปโดยเปล่าประโยชน์ ทุกอย่าง ออกมาเป็นเงินเป็นทองเนี่ยเนี่ยน่าเอาเป็นตัวอย่างนะคะนี่ เพิ่นจึงได้มีเงินมีทองกันเนาะเพิ่นขยันเนี่ยสมเพิ่นเมื่อยอ่ะ หันบ่เมื่อยก็บ่ได้เงินก็ว่าเนาะนิ่มเนาะ
ครับผม
ต้องเมื่อยต้องดิ้น
ครับผม
ทุกอย่าง นี่ล่ะเพิ่นนี่ผัวเมียซอยกันดีคัก
ทำไว้เพื่อลูก
อืม
อนาคตสร้างอนาคตไว้ให้เขา
เออ
ถ้าเราไม่สร้างเขาก็จะไปต่อไม่ได้
อืมเห็นบ่ เพิ่นปูรากเพิ่นปูรากฐานไว้ให้ลูกเพิ่น ลูกสาวเดียวเนาะ
พ่อแม่เราเหมือนกันถ้าไม่ได้ทำอะไรไว้เราสร้างอะไรไว้
ลูก ลูกสาวเดียวมูนคอนนี่ต่างหากเด้อ
ถ้าเรามาพึ่งสร้างเขาก็ไม่ได้มีอะไรที่จะต่อไปอีก
<laughs> เออ นี่ล่ะเพิ่นสร้างไว้ลูกเพิ่นทุกอย่างเลย
ต่อยอดให้ลูก
ผู้อดีตผู้จัดการเก่าบริษัทซีเกตนี่จ้ะนี่เพิ่น เงินเดือนหลายมันก็ยังว่างมือมาเฮ็ดของเพิ่นเองเนาะนี่แหละจ้ะ เพิ่นก็บ่หวงวิชาเลยล่ะแต่บ่ค่อยมีคนขยันตามเพิ่น แต่ย่างไว้เบิ่งทั้งพุ่นจ้ะ ปุ๋ยไส้เดือน แต่ก่อนก็จังซื้อโตเพิ่นบ่นี่
ก็ป๋าชาติฟาร์มนะครับ
ป๋าชาติ ก็ป๋าชาติซันเดย์
อ๋อป๋าชาติ อภิชาติเออ
ป๋าชาติซันเดย์ฟาร์ม
อ๋อนี่ล่ะป่าจับเพิ่นเนี่ย
ส่วนมากจะเป็นพวก สาวๆบริษัทล่ะเขาเอาไป
อ่า
ทำผักปลอดสารให้
แม่นพวกนักศึกษาก็ก็กำลังศึกษาพวกอยู่นี่แหละเนาะนิ่มเนาะ
ครับผม
เป็นโครงการของนักศึกษามหาวิทยาลัยเนี่ย นี่ล่ะเจ้าของเพิ่นนี่น่ะ ผู้จัดการใหญ่บริษัทซีเกตอะจ้ะเพิ่นออกมาเฮ็ดเป็นของเพิ่นเอง
ตอนนี้รู้สึกว่า
ว่างมือแล้วเพิ่นเมื่อยเพิ่น
สอยไปสอยไม่ได้
ออกมาทำของตัวเอง
เสียนแล้วเสียนละ
เกษียณตัวเองแล้ว <laughs> เออ
เกษียณแล้ว เกษียณแล้วค่ะ
เกษียณตัวเองมาทำ
เกษียณเอาคักๆนี่แหละ
เออ
บริษัทเขาห้าสิบห้าเกษียณ
เออ
เกษียณละ
บริษัทฝรั่งกันดีเนาะสบายสบาย
เกษียณมาใช้ตังค์
อืม <laughs>
ไม่งั้นแกส่วนมากหกสิบแล้วราชการหกสิบ
เพิ่นเพิ่นบ่ได้ออกมาใส่ตังค์เด้อจ้ะเพิ่นออกมาต่อยอดเด้อค่ะเด้อเพิ่นลงทุนไปนี่เพิ่นต้องเอา <laughs> เออ
ส่วนมากราชการหกสิบ ไม่ได้ใช้ตังค์ออกมาป่วย
เออ แม่นอยู่
นี่มาใช้ตังค์เที่ยวกิน
เออเพิ่นเพิ่นให้กำไรชีวิตเพิ่นเมื่อยมาหลายแล้วเพิ่นก็พากันพักช่วงไหนเพิ่นเมื่อยเพิ่นก็ตะลอนทัวร์กัน <laughs>
ลาแมวหัน กับไอไอกระตามาลูกมา ตานี่หลุด
หันเพิ่นเมื่อยแล้วเพิ่นก็พากันไปตะลอนทัวร์เพิ่นหาความสุข
เล็กๆน้อยๆกำไรชีวิต
นะ นี่ล่ะจ้ะเพิ่นบ่เคยอยู่ซื่อๆเพิ่นได้เงินมาเพิ่นก็มาต่อยอดเพิ่นบ่เคยอยู่นิ่งๆกันเลยนี่ตั้งแต่เห็นมานี่ เพิ่นจะหาไปเบิ่งท้องนาทั้งพุ่นเนาะจ้ะเนาะ
เออแล้ว
นึกว่าเณรน้อยได้อยู่ทางพุ่น
ไอ้ใด พูดต้นนี่หัน โอ้ยต้นส้มต้นส้มต้น ม่วงแก้วต้นนั้นลูกเพื่อว่าไผมาต้มก็เอาได้ ต้นนั้นต้มส้มนี่นะ ต้นส้มต้มบ่ส้มนี่
จ้ะนี่ล่ะทุ่งนาสมัยก่อนจ้ะ แต่ก่อนก็บ่ค่อยมีต้นมะม่วงล่ะพักหลังมา อันเกษตรกรเกษตรเนี่ยเพิ่นเกษตรอิหยังก็เพิ่นเอิ้นเพิ่นมาพัฒนาเพิ่นก็เอาพันธุ์มาแจกชาวบ้านจ้ะเพิ่นก็มาลงตามคันแท่นานี่จ้ะ ขนาดลงตามคันแท่นานี่ก็ยังได้กินเลยจ้ะนี่เพิ่นมาต่อยได้เป็นเข่งเนี่ย เดี๋ยวก็สิมีตลาดนัดอ่า ทุกวันพุธอยู่วัดบ้านโพนเมืองนี่จ้ะเพิ่นก็เอาไปขาย ขายก็ขายบ่แพงดอกก็ยังดีกว่าเนาะ เพราะว่านี่จั่งซี้ก็ พอได้ ถึงได้บ่หลายก็ถือว่าก็ยังดีน่ะ ราคาแบบบ่หลายบ่แพงก็ ดีกว่าแบบ ไม่หยังอะลูก เออ
เจ้าของสวนมีความสุข
<laughs>
โอ้ยปากเอา
เพิ่นเพิ่นสอยกันน่ะ
แตก นี่ แม็กเอานี่
นี่จ้ะเพิ่นก็มาปลูกตามคันแท่นาเนาะ เกษตรกร
ออกเลยเออ เปลือกมันคันบ่อยาก
นี่แหละจ้ะ เป็นเงินเป็นทองทุกอย่างจ้ะทุกมื้อเพิ่นปลูกตามคันแท่นาก็ได้กินจ้ะมีทั้งเขียวเสวยโอกล่อง ฟ้าลั่นจ้ะ อาจสิบ่งามเพราะว่ามันปลอดสารพิษจ้ะ ปลอดสารพิษเด้เนาะก่อนเนาะ
อันนี้
นี่ล่ะ
อันนี้มูลไส้เดือน
มูลไส้เดือนจ้ะ
ใส่งา
ลูกดกมากเลยเจ้าของมูลไส้เดือนเอามาใส่เองเนี่ย ลูกดกขนาด จ้ะมูดกคักนี่จ้ะ เดี๋ยวไปเบิ่งสระเพิ่นเนาะ พูดโรงเรียนจ้ะสมัยนั้นนะโรงเรียนกลางทง โรงเรียนกลางทงจ้ะ นี่ละเขตแดนหน้าเพิ่นเพิ่นก็แตะก่อน ซุมื้อคนก็ออกมาอยู่ก็หลายแล้วแต่ก่อนยังเป็นป่าเด้อนะคะตามชายหมู่บ้านนี่ ซุมื้อมีแต่บ้านหลังใหญ่ๆจ้ะคุณ จ้ะมีแต่คนสร้างหลังใหญ่ๆจ้ะเบิ่งเด้อจ้ะสมัยก่อนเนี่ยคนบ่ได้ออกมาปานนี้เด้อจ้ะซุมื้อโอ้ย เพิ่นพากันออกมาสร้างมีแต่หลังใหญ่ๆจ้ะพุ่น มีแต่หลังใหญ่ๆจ้ะพุ่น เพิ่นบ่อึดเงินสร้างกันเนาะ สมัยก่อนนี่ออกมายังบ่ได้มีบ้านคนออกมาตามแถวนี้ปานใดเลยจ้ะซุมื้อน่ะสิเต็มแล้วข้างๆน่ะ เพิ่นมีนาข้างๆนี่ขายที่หนึ่งโอ้ยได้ตั้งหลายเด้อเนี่ยเจ้ค่ะเนี่ย จากนี้ไปโรงเรียนนั่นขายมื้อหน้าก็สิได้เงินหลายเด้อจ้ะนี่ ไร่หนึ่งว่าแม่นน้อยๆเด้อนี่ผู้ใดสิมาซื้อเงินปลูกบ้านเด้โอ้ย ผู้เพิ่นมีนาติดถนนใหญ่ก็สบายเลยเด้อจ้ะนี่เดี๋ยวเขาเจ้ามาซื้อเดี๋ยวหลังใหญ่ๆนี่จ้ะ เพิ่นซื้อที่ตามถนนนี่จ้ะ ปลูกกันนี่ก็ฟาร์ม เพิ่นเลี้ยงกบกันมั้งจ้ะนี่ นี่จ้ะ นี่เพิ่นเลี้ยงกบกันจ้ะนี่หม่องนี่ จะมองพุ่นกับแม่นบ้านฝรั่งมั้งจ้ะพุ่น เพิ่นได้ชาวบ้านเพิ่นได้สามีฝรั่งฝรั่งเบื่อต่างประเทศเขาก็มาอยู่นี่จะมาปลูกบ้านหลังใหญ่ๆ ซื้อสมัยก่อนเพิ่นมาซื้อที่นาแถวนี้มันก็บ่แพงเนาะ ซุมื้อก็ มันยากอยู่เด้อมันแพงจ้ะ นี่ก็มีแต่หลังใหญ่ๆจ้ะพุ่นข้างในพุ่น อีกน้อยแถวนี้ก็คือสิมีแต่บ้านคนแล้วจ้ะเพราะว่า <coughs> ข้างในมันแน่นหมดแล้วจ้ะ หันข้างในแน่นหมดเขาก็แถวนี้ก็สิคนก็สิไปควานซื้อปลูกบ้านนะเพราะว่า อยู่บ้านไผก็ก็ ชินเนาะไปอยู่ทางอื่นมันก็ แถวนี้มันอยู่แบบหัวติดกันเลยจ้ะม่วน อาจสิแออัดแต่ก็ม่วนจ้ะแต่ก็มีแต่บ้านซุมื้อ หลังใหญ่ๆกันสมัยก่อนเป็นบ้านไม้จ้ะ นี่เป็นบ้านไม้จังซี่จ้ะ แต่เป็นชั้นเดียวบ่มีข้างล่างซุมื้อเพิ่นต่ออยู่ข้างล่างกันหมดหลังใหญ่ๆจ้ะ นี่จ้ะ ปุ่น อยู่ดอนข้างปุ่นก็ยังมีบ้านคนเลยจ้ะแต่ก่อนเป็นดงบักม่วงจ้ะมีแต่บักม่วงจ้ะ อันผู้ไทยนี่ก็น้องก็บ่ได้มาจักเที่ยสมัยก่อนมาอยู่จ้ะมาโดนแล้ว มาโดนอีหลีจ้ะแต่ก่อนมาซอยเพิ่นดำนาอยู่แถวนี้ พูนหน้าเจ้าของอยู่หม่องตะเว้นขึ้นพุ่นจ้ะพุ่นหม่องตะเว้นสิตกพุ่น <laughs> หม่องตะเว้นกำลังตกพุ่นละจ้ะ นี่ก็คือโรงเรียนจ้ะสิซูมให้เบิ่งนี่ค่ะโรงเรียน นี่จ้ะโรงเรียนแต่เรียนอยู่สองหมู่บ้านจ้ะบ้านบนเมืองกับบ้านแคจ้ะ บ้านแคนะเขาขึ้นจังหวัดศรีสะเกษดอกจ้ะแต่ก็เรียนโรงเรียนเดียวกันจ้ะ จ้ะ อ๋อวังหันลืมจ้ะบ้านแค่ก็คือขึ้นจังหวัดเดียวกันละจ้ะแต่สองหมู่บ้านเรียนนำกันจ้ะ บ้านแค่พลเมืองรวมกันจ้ะโรงเรียนบ้านแค่พลเมืองจ้ะ ขอโทษขออภัยละจำผิดค่ะ <laughs> เพราะเพิ่นเพราะว่าหมู่บ้านน้องกับหมู่บ้านบ้านแค่มันอยู่ใกล้อั่นศรีสะเกษจ้ะ อยู่ใกล้อำเภอยางชุมน้อยหม่องเพิ่นปลูกหอมหลายๆจ้ะนี่โรงเรียนนี่จ้ะค่ะ แต่ก่อนน่ะไปโรงเรียนก็ย่างไต่ไต่กันแท้กันไปจ้ะแต่ก่อนก็เป็น ไต่กันแท้กันไปสมัยน้องเรียนเด้อจ้ะเด้อบ่มีถนนเจริญคือจั่งซี้แหละจ้ะนี่ นี่ซุมื้อมอเตอร์ไซค์ไผมอเตอร์ไซค์มันน่ะสมัยน้องนี่ย่างกันว่าซั่น ผู้ใดมีจักรยานขี่ก็ถือว่าโอ้สุดยอดเลยจ้ะ อาจารย์เพิ่นก็ถีบจากโรงเรียนนี่ล่ะถีบจักรยานไต่กันแท้หน้ามาแถวนี่จ้ะ เพิ่นก็สิถีบไต่มาแถวนี่แหละจ้ะ ไปหมู่บ้าน เขามาใช้หมู่บ้านนี่ก็สิมีแต่ป่าแต่ก่อน ซุมื้อก็บ่เป็นตาย้านเลยค่ะมันแถวนี้ต่อไปคนบ้านคนก็สิเต็มแล้วมั้งแถวนี้ มาเบิ่งสาปลาเพิ่นนั่นน่ะเพิ่นบ่อปลาเพิ่นเนี่ย ปลาหลายคัก จ้ะบ่ได้มาโดนมาสูดอากาศบริสุทธิ์ก็ดีนะจ๊ะนี่ อันเฒ่าพ่อเลาปลูกไว้ดอกพ่อใหญ่ดอนเนี่ยแล้วก็เพิ่นก็ ตายไปหลายปีแล้วเนาะเพิ่นก็ถิ่ม อันนี้มูลมั่งเมียเพิ่นดอกจ้ะแต่เพิ่นก็ปลูกบักม่วงไว้ทั้งหลวงพวกเกษตรกรเพิ่นมาอันนี้ เพิ่นมาแจกจ้ะแล้วก็ปลูกไว้เต็มอยู่นี่ จ้ะ แดดกำลังส่องเรือไล่เนาะเนาะมันสิค่ำแล้วจ้ะนี่ ใกล้สิค่ำแล้วนี่จ้ะนี่ อากาศดีจ้ะมาเที่ยวแล้วก็บ่อยากเมื่อบ้านบ่อยากกลับจ้ะ เป็นคนหมู่บ้านนี่จ้ะแต่ก็ได้ มีครอบครัวอยู่ทางอื่นจ้ะอยู่แถว สระบุรีนี่ก็พ่อแม่อยู่นี่ก็มื้อนี้กลับมาเยี่ยมบ้านจ้ะ บางเที่ยมาก็มาหน่อยมื้อบ่ได้ออกมาเที่ยวทุ่งนาเนาะจ้ะเนาะพุ่น มื้อนี้มีโอกาสจ้ะมานำน้องเพิ่นอันนี้ร้านดอกร้านหน้าบ้านน่ะ จ้ะนี่ หน้าตรงนี้เขางามงามเลยจ้ะ สมัยก่อนนี่ตอนจังสีเพิ่นปลูกผักปลูกหญ้าไว้เต็มเลยเด้อจ้ะนี่ พุ่นน่ะรถแล่นเนี่ยไปรถเส้นทางไปศรีสะเกษจ้ะ ยิ่งตรงเลยจ้ะมันแค่ยังชุมน้อยศรีสะเกษจ้ะ พอหมู่บ้านน้องมันอยู่ไกลศรีสะเกษจ้ะ พุ่นน่ะ พระเพิ่นกะ มาสำรวจหน้าเพิ่นจ้ะนี่หน้าเพิ่นนี่ เพิ่นมาย่างสำรวจนาเพิ่นอยู่นี่ อนาคตอาจสิเป็น บ้านคนแล้วก็อยู่แบบกว้างๆกันนะจ๊ะหมองนี้มัน บ่ไกลหมู่บ้านนะจ๊ะหันหมู่บ้านต่อเนื่องกันมามันก็สิ อนาคตอาจสิฮอดโรงเรียนเลยจ้ะบ้านอาจจะไปจอดโรงเรียนเลยก็ได้จ้ะ สวยงามจ้ะนี่แหละจ้ะ สวยคัก ย้อนแสงเนาะ พระเรามาสำรวจ น้องชายผู้เก็บมะม่วงมาหันเพิ่นบวชดนแล้ว สมัยก่อนก็ไม่ซอยมันอยู่นี่แหละแต่ก่อนสิมีเถียงนา แล้วก็มีต้นมะขามจ้ะ เป็นนิดหน่อยก็ไม่ปีนต้นมะขามอยู่แถวนี้แหละ ผู้สะแต่ก่อนแถวนี้มันปลูก อันเป็นช่วงสมัยก่อนแถวนี้ มีแต่บักทั่วเลยจ้ะเพิ่นปลูกบักทั่วปลูก ผักปลูกหญ้าไว้เต็มเลยมันงามอ่ะ ดินสวยจ้ะแถวนี้ ดินงามจ้ะนี่ ต้นสะแบงเนาะ นั่นกะ ตอนนั้นฝรั่งมันมาซื้อไว้ก็สิบ่ค่อยแพงมันได้มาจ้ะนี่ก็สิหลายตังค์อยู่แต่ก็บ่คือซุมื้อนี่ ซุมื้อซื้อขนาดนี้ซื้อที่ขนาดนี้ก็ เติบหนึงอยู่จ้ะ แถวนี้จ้ะนี่ ใครมีที่แถวนี้อนาคตเนี่ยโอ้ ล้านขึ้นแนมเห็นเห็นเนาะ <laughs> ซุมื้อก็ ย้ำบ่ได้คือกันจ้ะที่แถวนี้หันสิซื้อปลูกบ้านนะจ๊ะ แต่หน้าน้องพุ่นเด้พุ่นละไกลๆพุ่นละจ้ะพุ่น หน้าน้องไปทางพุ่นจ้ะพุ่นพุ่นนะความถนนใหญ่ความถนนไปทางพุ่นจ้ะ พุ่นละทางต่อโรงเรียนไปทางพุ่นนะจ้ะ นี่ก็เถียงนาสมัยก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวไปเบิงคู่สะไปเบิงน้องสากันไอ้น้องบ่อปลากันจ้ะ นี่จ้ะงามงามงามนี่เบิ่งเขาแต่ก่อนน่ะแถวนี้แต่ก่อนมีแต่ข้างบักทั่วด้วยจ้ะแถวนี้ มีแต่ข้างบักทั่ว งามถ้าเจ้าก็มาตักน้ำในนี่แหละจะมาหด แต่ก่อนเป็นสาวมาหดผักกันแถวนี่แหละปลูกผักกัน เดี๋ยวเพิ่นก็สิวิทย์บ่อเมษานี่มั่งจ้ะนี่ ปลาลายจ้ะบ่อนี่ นี่บ่อนี่ปลาลายอยู่จ้ะนี่ เห็นจ้ะ บ่อท่านนี่นะจ้ะปลาลายอยู่ นี่ก็บ่ไกลโรงเรียนจ้ะ สมัยก่อนก็หนีโรงเรียนก็มาปีนต้นไม้อยู่แถวนี่แหละจ้ะ <laughs> ขายกินหน้าเจ้าของเนาะ สมัยก่อนขี้ข้านเรียนหนังสือก็มาหาปีนต้น บักขามอยู่แถวนี่แหละจ้ะนั่นน่ะป่าข้างหน้านะ <laughs> นี่แหละจ้ะ นี่ละบ่อปลาเพิ่นเพิ่นสิมาวิทย์เมษานี่ละมั้งจ้ะ นี่ตะเว้นก็คอยแล้วเนาะ นี่แหละจ้ะโรงเรียนก็จบคลิปในหม่องโรงเรียนเนี่ยนะจ้ะเนาะ คิดฮอดมีโอกาสได้มาถ่าย คลิปอาจสิบ่ถูกใจก็ถือว่าอันเจ้าของคลิปก็ เจ้าของช่องก็ถือว่าเป็น ความสุขทั้งใจเนาะจ้ะเนาะ แต่ก็อยากมาถ่ายให้ แถวบ้านเจ้าของให้เบิ่งจ้ะ นั่นล่ะจ้ะโรงเรียนสมัยเรียนซุมื้อมีฮอดมหกเลยจ้ะ สบายเอ้ยฮอดมีฮอดมสาม เพิ่นสร้างแค่ฮอดมสามจ้ะ ก็เรียนอันปเจ็ดปีสุดท้ายก็อยู่นี่ล่ะจ้ะเพิ่นก็มาสร้างเพิ่มเติม รุ่นน้องนี่ปเจ็ดรุ่นสุดท้ายจ้ะ เพิ่นสร้างฮอดมสามพอดี จ้ะสั่นจบคลิปตอนนี้เนาะจ้ะเนาะ เบิ่งความสวยงามจ้ะพุ่น แดดกำลัง สวยจ้ะ นี่คนมาอยู่แล้วมีแต่บ้านหลังใหญ่ๆจ้ะเพิ่ง ก็จะปลูกกันจ้ะ นะจ้ะ แต่ก่อนมีแต่ต้นไผ่กอไผ่ต้นยางจ้ะแถวนี้ซุมื้อโอ้เนาะ ต่อไปหน้าติดบ้านกะ คนบ่มีหม่องอยู่ก็สิขอซื้อก็สิได้เติบหนึงเนาะจ้ะเนาะ ว่าสั่นเท่านี้เนาะจ้ะเนาะเนาะอืม พ้อกันคลิปต่อไปจ้ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องหน่อยนะคะ ถ้ามีอะไรไม่ดีก็เขียนติชมมาได้จากใต้คลิปค่ะ ก็จะพยายามทำให้ดีๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ น้องนะจ๊ะนะจ๊ะ